มีนักธุรกิจหนุ่มอยู่คนหนึ่ง เขาทำธุรกิจ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีเงินทองมากมาย เป็นธรรมดาของคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ก็ยึดติดกับความสำเร็จนั้น อยากจะให้ความสำเร็จนั้นอยู่กับตัวเองให้ยาวนานที่สุด นักธุรกิจหนุ่มคนนี้ก็คิดเช่นนั้น เขาถามตัวเองว่า ทำยังไงหนอ ถึงจะรักษาความสำเร็จนี้เอาไว้ให้ยาวนานที่สุด วันหนึ่งก็มีคนมากระซิบเขาว่า ลองไปหาพระที่วัดสิ หลวงพ่อรูปนั้นท่านมีของดี คนดังๆไปหาท่านทั้งนั้นแหละ และทุกคนก็ประสบความสำเร็จ ไปกราบท่านอาจจะได้ของดีบ้างก็ได้ นักธุรกิจหนุ่มคนนี้ก็จึงไปที่วัด เขาเตรียมถังสังฆทานไปตั้ง5ถัง เงินอีกตั้ง 10,000 บาท เตรียมไว้ ไปติดกัณฑ์เทศน์ ในกรณีที่ถ้าท่านให้ของดีแล้วมันดีจริง พอไปถึงปั๊บ เขาก็ไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ผมอยากได้ของดี เอาไปทำไมล่ะลูก ก็ผมประสบความสำเร็จแล้วอะผมอยากให้ความสำเร็จของผม มันอยู่ไปชั่วกัลปาวสานครับ หลวงพ่อก็โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะมนุษย์เราเนาะ หลวงพ่อไม่มีหรอกนะของดีอะ แต่ว่าหลวงพ่อมีธรรมะดีๆจะให้ เอาไหม ไม่เอาหลวงพ่อ อยากจะได้ของดีประมาณที่มันเป็นแคปซูลเลยหลวงพ่อ ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก หลวงพ่อก็บอกว่าลูก ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่เป็นสูตรสำเร็จไม่มีหรอก ที่มีกันอยู่น่ะ ไม่จริงทั้งนั้นแหละลูก เอ้า แล้วทำไมคนอื่นเขาได้ไปกันโครมๆอ่ะ ก็สำหรับพระรูปอื่นไม่รู้ แต่สำหรับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่มีของดี แต่หลวงพ่อมีธรรมะที่ดี จะเอาไหม ก็ได้ ไหนๆก็มาแล้วนี่ ไหนลองว่ามาสิ รับอย่างเสียไม่ได้ ประสานักธุรกิจนะ ถ้าคิดดูแล้วเนี่ย มองไม่เห็นว่าจะมีกำไรเขาก็เริ่มไม่สนใจใช่ไหมอ่ะ หลวงพ่อว่ามาสิ ถ้ามันดีจริง ผมจะบำเหน็จให้หลวงพ่ออย่างดีเลยทีเดียว จะถวายความอุปถัมภ์บำรุงทั้งวัดเลยนะ แต่ถ้าไม่ดีแล้วก็ หลวงพ่อจะต้องรับประกันสินค้าของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็บอกเอาเหอะลูกยังไงก็ได้ ประนมมือหลวงพ่อจะให้ สิ่งที่ดี ซึ่งหลวงพ่อเชื่อมั่นว่ามันจะมีประโยชน์กว่าของดีแบบสำเร็จรูปที่ลูกต้องการ ว่ามาเลยครับหลวงพ่อเวลาผมมันเป็นเงินเป็นทอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตของลูกเดินทางมาถึงจุด หัวเลี้ยวหัวต่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกกำลังเข้าตาจน เมื่อนั้นขอให้ลูก ปฏิบัติตามหลักการ หน้าสามหลังสาม อะไรครับหลวงพ่อหน้าสามหลังสาม ให้ลูกเดินไปข้างหน้า สามก้าว ช้าๆนะลูก จากนั้นเดินถอยหลังสามก้าว ช้าๆแค่นี้เองหรือครับหลวงพ่อ ยังลูก ยังละสามหนลูก หน้าสามสามครั้ง หลังสาม สามครั้ง เป็นกี่ครั้ง9 ครั้ง นักธุรกิจถามหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ เรื่องมันขลังตรงไหนครับเนี่ย มันจะช่วยผมตรงไหนเนี่ย มันจะทำให้ผมกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีที่อยู่ยั้งยืนยงตราบนานเท่านานได้ยังไง ไอ้หน้าสามหลังสามของหลวงพ่อเนี่ย เอาเถอะนะ ของดีที่หลวงพ่อให้เนี่ยนะ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ครับเอางั้นก็ได้อะ โอเคหมดธุระละ เขาเตรียมถังสังฆทานมาตั้ง5 ถังนะยกถวายถังเดียว ใส่ปัจจัยในซองมาตั้ง10,000 บาทดึงออก 5,000 เหลือ 5,000 พอ เพราะประเมินคุณภาพของดีของหลวงพ่อแล้วคิดว่า คงเต็มกลืนนะ มันธรรมะตื้นๆนะ อะไรก็ไม่รู้ถ้าเข้าตาจนให้เดินหน้าสามให้ถอยหลังสาม ยกสังฆทานที่เหลือ4 ถัง ปัจจัยอีกครึ่งซอง เก็บกลับบ้านหมดเลย แต่หลวงพ่อยังคงรักษามาตรฐานเดิมให้พรเต็มที่ พระไม่มีสองมาตรฐาน ท่านให้พรเต็มที่แต่นักธุรกิจคนนั้นเห็นว่าคาถาไม่ขลัง ก็เลยเอาสังฆทานกลับซะ4 ถังเงินอีก 5,000 บาท ขับรถกลับไปบ่นไปตลอดทางเสียเที่ยว ไม่สมคำเล่าลือ งั้นมันจะลึกจะซึ้งตรงไหนหน้าสามหลังสาม เดินไปข้างหน้าสามเดินไปข้างหลังสามอย่างนี้เราก็ทำได้ไม่ต้องมาขอ แล้วเขาก็ลืมไปเลย อยู่ต่อมาเขาต้องบินไปเจรจาธุรกิจที่สหรัฐอเมริกา ทีนี้ก่อนจะบินไปนี่ เขาก็เพิ่งแต่งงาน กับผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก เอายาย่าไปบวกกับชมพู่บวกอ้ำพัชราภา บวกแพนเค้ก ก็จะได้แฟนเขาคนหนึ่ง พอที่จะห่วงหรือยัง เขาก็รักก็ห่วงมากบินไปทำธุรกิจที่อเมริกาเนี่ยลาแล้วลาอีกลาแล้วลาอีกสั่งแล้วสั่งอีก กลัวที่สุดคือกลัวอะไรรู้ไหม เขาไม่ได้กลัวอัคคีภัยวาตภัยทุพพิกขภัยชาตกะภัย แต่เขากลัวกิ๊กกะภัย โรคฮิตของสังคมใช่ไหม สั่งภรรยาเอาไว้ ว่าขอให้รักเขาคนเดียว เพราะว่าตั้งแต่งงานกับเธอนะพี่ก็ไม่ได้มองผู้หญิงคนไหนอีกเลย ภรรยาถามกับผู้ชายล่ะคะ <laughs> หยอกเอิญกันเสร็จก็หอมกันฟอดใหญ่ ก็บินไปอเมริกา7 วัน พอบินไปที่โน่นทำธุรกิจเสร็จภายใน3 วัน คิดถึงภรรยาเหลือเกินกลัวก็กลัว เกรงก็เกรงว่าจะมีคนอื่นเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นใช่ไหม ครบ3 วัน คิดถึงภรรยาเหลือเกินจึงบินกลับ ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำเซอร์ไพรส์ภรรยา เราบินกลับในวันที่3เธอจะต้องตื้นตันสุดๆว่าเรารักเธอมาก อุตส่าห์ซื้อแหวนเพชรมาด้วยนะ แล้วไม่บอกภรรยาล่วงหน้าหรอก เวลาที่เราตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่งมันมักจะเซอร์ไพรส์จริงๆนะ อาตมามีประสบการณ์ตรงนะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสของอาตมาภาพเจ้าอาวาสวัดบ้านเกิด ท่านอยู่อำเภอเชียงของ วันหนึ่งชวนญาติโยมหนึ่งได้1 คันรถตู้12 คนไป เราไปหาท่านวอกัน ที่กรุงเทพ แต่ ไม่ได้บอกท่านนะ ท่านจะได้ตื่นเต้น ยกคณะกันนั่งรถตู้ไปโยม1 คืนนะออกเชียงราย5 โมงเย็นถึงกรุงเทพ6 โมงเช้า ไปถึงวัดอาตมาภาพที่กรุงเทพ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ประตูกุฏิปิดสนิท เพราะอาตมาภาพเพิ่งนั่งเครื่องบินกลับเชียงรายคืนนั้นเอง <laughs> หลวงพ่อโทรศัพท์หาฮัลโหลอยู่ไหน โอ้อยู่เชียงรายสิแล้วหลวงพ่ออยู่ไหนก็อยู่วัดนี่ เอ้าแล้วหลวงพ่อไปทำไม ก็ตั้งใจจะพาโยมมาหาดิแล้วหลวงพ่อทำไมไม่บอกก็ตั้งใจจะไม่บอกอะ แล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยก็นั่นน่ะสิ กลับลงมาได้ไหมเนี่ยญาติโยมรออยู่เนี่ยหลวงพ่อครับผมเพิ่งมาถึงนะครับ ตีรถจากกรุงเทพกลับเชียงราย ตั้งแต่นั้นมาท่านบอกว่าไม่กล้าไปเซอร์ไพรส์ใครอีกเลย เข็ดแล้ว นักธุรกิจคนนี้เหมือนกัน วันที่3บินกลับจากอเมริกา กลับมาบ้านเขา ซึ่งเราสมมุติเหตุการณ์ให้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เอาไกลเมืองไทยหน่อยนะ ปลอดภัยดี พอมาถึงปั๊บ ประมาณ ตีหนึ่ง ขับรถออกจากสนามบินมา เข้าบ้าน เนื่องจากตั้งใจจะทำให้ภรรยาตกใจเล่นๆเธอจะได้เห็นว่าเขารักเธอแค่ไหน ไป3 วันเองรีบกลับมาโอ้โห เป็นสามีในฝันนะ ดีใจน่าดีใจไหมน่าอิจฉาไหม พอมาถึงปั๊บเขาอยากจะให้ภรรยาดีใจ จึงไม่บีบแตร จอดรถไว้หน้าบ้านเวลา ตีหนึ่ง เกือบ ตีสอง หยิบแหวนเพชรใส่กระเป๋าเก็บไว้ในอกเสื้อ ปีนเข้าบ้าน ปีนเข้าบ้านในความมืด ค่อยๆ เดินเข้าบ้านไปเดินขึ้นบันไดในความเงียบ ตีสองแล้วมืดสนิท เดินขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น จนไปถึงชั้น2ไปถึงห้องตัวเองค่อยๆผลักประตูเข้าไป เงียบกริบ ห้องทั้งห้องมืดสนิท เขาวางแผนเอาไว้ว่าจะค่อยๆเดินไปเดินไปใกล้ๆเตียง แล้วบรรจงซุกตัวเข้าไปใต้ผ้าห่ม เลื้อยเข้าไปช้าๆแล้วเอาคางไปเกยที่ไหล่เธอ นะ จากนั้นพอเธอตกใจตื่นเขาก็จะชูแหวนเพชรจ๊ะเอ ขณะที่เขากำลัง ย่างสามขุมไปใกล้เตียงเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป ทำท่าจะเลื้อยขึ้นเตียง ตกใจสุดขีด เพราะมี หัวของคนสองคนโผล่ออกมาจากผ้าห่มที่คลุมโปงอยู่ ในความมืดเขามองไม่เห็นอะไร แน่นอน คนหนึ่งต้องเป็นภรรยาเขาใช่ไหมเพราะนี่ห้องนอนเขา กับภรรยา และอีกคนหนึ่งมันเป็นใครอ่ะ ภรรยาสวยสะอาดขนาดนั้นน่ะ จะเป็นใคร จะให้คิดเป็นใคร ไม่มีทางเป็นอื่นนอกจาก กิ๊ก กิ๊กกับภัยที่เขาหวั่นไหวมาตลอดว่ามันจะเกิดขึ้น บัดนี้เขาเห็นกับตาตัวเอง เขาสะดุ้งสุดตัว โกรธจนตัวสั่นและบอกกับตัวเองว่า เรานะรักแสนรัก ไปอเมริกาตั้งใจว่าจะไป7 วันก็อยู่ไม่ถึง หัวใจจะวายคิดถึงภรรยา แต่ดูเธอทำกับเราสิ3 วันเอาผู้ชายมานอนกกถึงเตียงนอน นี่มันเตียงฉันและนั่นมันหมอนฉัน มันจะหยามกันมากไปหน่อยไหม โกรธจนตัวสั่น เหงื่อ เม็ด เป่งเป่งผุดออกมา เพื่อความมั่นใจเขาค่อยๆย่องช้าๆไปดูทางปลายเตียง เห็นเท้าสองคู่ชัดเข้าไปอีก อะไรไม่ว่ามันก่ายเกยกันอยู่ แค้นมากเลยนะรักมากก็แค้นมากใช่ไหม เอาละ ในเมื่อทำกันอย่างนี้ ก็ไม่ต้องอยู่ร่วมโลก ถอยหลังอย่างเงียบกริบลงไปชั้นล่าง เปิดลิ้นชัก หยิบปืนพก บรรจุกระสุนเต็มรังเพลิง ย่องขึ้นมาอีกครั้งวันนี้เขาหลายย่อง ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แหวนเพชรไม่ต้องละ หล่นหายไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้โกรธ ย่องย่องย่องขึ้นมา ไปข้างๆเตียงยก ปืนพก กะยิงหมดรังเพลิงเลย ให้ตายไปโดยที่สองคนนั้นยังไม่รู้เหตุผลด้วยซ้ำ แค้น กำลังยกปืนจะเล็ง นาทีนั้น ของขลังของหลวงพ่อก็ลอยมาเข้าหูเขา หลวงพ่อไม่มีหรอก ของดีที่ว่าน่ะแต่หลวงพ่อมีธรรมะดีๆจะให้ ยังไงล่ะครับหลวงพ่อ เสียงของเขาก็ผุดมา เวลาลูกเข้าตาจน ถึงจุดวิกฤตของชีวิตจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเมื่อไหร่ ให้ลูกเดินไปข้างหน้า3 ก้าวช้าๆจากนั้นถอยไปข้างหลัง3 ก้าวช้าๆทำอย่างละ3 รอบนะลูก ครับ เขาได้ยินเสียงเขาสนทนากับหลวงพ่อ กำลังยกปืนขึ้นเล็งนะ เสียงท่านมาเข้าหูพอดี เอาวะเอาสักครั้งหนึ่ง ถือว่าทำทาน แกก็เลยถือปืนไปแล้วแล้วก็ถอย ช้าช้า ช้าช้า ข้างหลังครบ3อ่ะไปข้างหน้าช้าช้า ช้าช้า ถ้าภรรยาตื่นขึ้นมาเห็นคนอดขำไม่ได้ มันมาทำอะไรอยู่หน้าเตียงตัวเอง แล้วก็ไปยืนอยู่ ในระหว่างนั้นสายตาของเขาเริ่มปรับเข้ากับความมืด ทีละนิด ทีละนิดทีละนิด จำไว้นะลูกหน้า3หลัง3อย่างละ3ลูก เราเพิ่งได้2เอาใหม่อ่ะ ช้าช้า ทำอีกทำอีกรอบที่2ละอ่ะไปข้างใน พอใกล้ๆเตียงโผล่ไปมอง นี่ทำไมผมมันยาว มันยังไง ทีนี้อ้อมเตียง อ้อมไปฝั่งโน้น เอ๊ะ นี่มัน ไม่น่าจะใช่ท้ายทอยผู้ชาย ผมมันยาว เพื่อความแน่นอนเอาอีกสักครั้งนะ ถอยหลังอีก ช้าๆถอยไป ข้างหน้าอีกถอยไป ไปใกล้ๆโผล่ไปมองอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความมืดชัดเจนเพราะสายตาปรับเข้ากับความมืดได้แล้ว พอเห็นความจริงที่เปิดเผยตัวเองอยู่ตรงหน้าตกใจสุดขีด เพราะคนที่นอนต่อจากภรรยาของเขาก็คือ แม่ของภรรยานั่นเอง เธอนอนคนเดียวไม่ได้กลัวผี โทรศัพท์หาแม่ แม่อุตส่าห์บินมานอนเป็นเพื่อน และลูกกับแม่ธรรมดาก็ต้องนอนกอดกันใช่ไหม เป็นเรื่องปกติ พอเห็นความจริงอย่างนี้ปั๊บ โอ้โหทีนี้เขาเหมือนองค์ลงประทับเลย ตกใจสุดขีดปืนลดลงปุ๊บเลย เหงื่อเม็ดป้องป้องผุดออกมาอีกรอบหนึ่ง ผุดออกมาทำไม เขาตกใจว่าเขาเกือบฆ่าคนที่เขารักที่สุดสองคนไปละ ทีนี้เขาถอยยาวเลย ถอยทะลุออกประตูไปเลย <laughs> ลงไปข้างล่าง อย่างเงียบกริบเก็บปืน อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าล้างตา ปิดประตูรั้ว ไม่ลืมเข้าไปที่ห้องเก็บของ หิ้วถังสังฆทาน4ถัง ตอนนั้นเสียดายมากไม่กล้าถวายหลวงพ่อตอนนี้ต้องเอาไปให้หมด เงินดอลลาร์เหลือจากอเมริกาปึกใหญ่เลยอัดเข้าไปในซอง เอาว่า หิ้วถังสังฆทานขึ้นรถ บึ่งไปวัด ตี 5ไปกดแตรหน้าวัดหลวงพ่อ หลวงพ่อออกมารับเอ้า โยมมันทำไมเนี่ยหลวงพ่อ เรื่องใหญ่แล้ว มันใหญ่แค่ไหน ต้องไปคุยข้างในหลวงพ่อ มันยังไงลูก หลวงพ่อผมมีถังสังฆทาน4ถังหลวงพ่อช่วยผมมาอุ้มหน่อยดิ อ้าวลืมตัว หลวงพ่อก็เผลอไปช่วยอุ้มถังสังฆทาน ขึ้นกุฏิ เอาละสิมันกลับตาลปัตรเลยนะพอมาถึงปุ๊บตอนนั้นแกมาแกกราบครั้งเดียวคราวนี้แกกราบเป็นจังข้าประดิษฐ์เลยนะ แต่หนักรู้ ประสานมืออัญชลี วันทา อภิวา หายใจเข้าลึกๆแหมแกเริ่มรู้คุณค่าแล้วนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆ3 ครั้ง หลวงพ่อครับ ผม มาคราวนี้เพื่อจะถวายสังฆทานหลวงพ่อ เป็นการขอบบุญขอบคุณหลวงพ่อ ผมรู้ว่าหลวงพ่อกำลังจะสร้างห้องน้ำอีก20 ห้อง <laughs> อันนี้ที่ญี่ปุ่น <laughs> และผมก็รู้ว่าอาคารวิปัสสนาหลวงพ่อ ตอนนี้ยังมุงคา หน้าฝนฝนตกเปียกชื้นยุงเยอะ ครับ ผมเลยคิดว่าทั้งหมดผมจะช่วยหลวงพ่อครับ แล้วนึกยังไงจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างวัดเนี่ย หลวงพ่อครับ ก็ธรรมะคาถาหลวงพ่อให้ผมไป มันเพิ่งแสดงความศักดิ์สิทธิ์เมื่อคืนนี้ครับมันเป็นยังไงลูก เขาเล่าหมดเปลือกเลย หลวงพ่อครับ หน้าสามหลังสามของหลวงพ่อเนี่ย มันวิเศษจริงๆครับหลวงพ่อ ผมเพิ่งเห็นคุณค่า ว่ามันดีขนาดนี้วันนี้ผมจึงมาขอโทษหลวงพ่อ สังฆทานที่วันนั้นผมอุ้มกลับไปด้วยความโกรธแค้น ผมถวายหลวงพ่อหมดเลยนะครับ หลวงพ่อรำพึงในใจถึงแกไม่ถวายฉันก็ไปช่วยอุ้มมาแล้ว <laughs> และห้องน้ำหลวงพ่อกับวิปัสสนาคารหลวงพ่อที่ค้างอยู่นะครับผมจะรับเป็นเจ้าภาพให้ อันนี้คือที่ญี่ปุ่นนะ <laughs> ที่เชียงรายยังหรอก <laughs> เสร็จแล้วกราบรับพรหลวงพ่อหลวงพ่อให้พรคงเส้นคงวาเหมือนเดิม กลับไปขับรถกลับบ้าน 7 โมงเช้าพอไปจอดหน้าบ้านบีบแตรยาว ภรรยาลุกลี้ลุกลนวิ่งลงมารับ ภรรยาตกใจพี่มาได้ยังไงโหพี่ก็คิดถึงแล้วสิ โอ้โหเมื่อคืนมันไม่นึกว่ามันจะจ่อยิงเขาอยู่แล้ว กอดกันโอ้โห ดื่มด่ำซาบซึ้งสุดๆนะนัวเนียกับภรรยาจูบกันจุ๊บจับจุ๊บจับนะ คิดถึงนะ สักพักหนึ่งจูงแขนภรรยาเข้าบ้าน แม่ภรรยายังใส่ชุดนอนเดินลงจากบันไดมาเอ้า มาเมื่อไหร่เอ้าคุณแม่ก็มาเหรอ เมื่อคืนมันจ่อปืนแล้ว ดูก็สตรอเบอรี่ โอ้แม่คิดถึงแม่มากเลยไหมผมกอดหน่อยเร็วเนี่ยกอดทั้งภรรยากอดทั้งแม่ภรรยา หัวใจเขาเต้นโครมคราม เมื่อคืนสองคนนี้เกือบเป็นศพ สองคนไม่รู้เรื่อง เช้าวันนั้นกินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อย แล้วเขาก็ไม่ลืมควักแหวนเพชรมาให้ภรรยา มองหน้าภรรยา เกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> แอบมองท้ายทอยแม่ เกือบไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมา นักธุรกิจคนนี้กลายมาเป็นนักธุรกิจใจบุญ เพราะเขาได้เห็นแล้วว่า แค่เขาเอาคาถาหน้าสามหลังสามมาใช้ข้อเดียว มันยังดีถึงเพียงนี้ ถ้ามาเข้าคอร์สวิปัสสนา ที่ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวัน <laughs> มันจะดีขนาดไหน ใช่ไหม ตั้งแต่นั้นมาพี่แกก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ทุก3 เดือน เพราะได้เห็นคุณค่าของคาถา หน้าสามหลังสาม สำนวนไทยมีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งซึ่งเข้ากับเรื่องนี้ คือคำว่า คิดหน้า คิดหลัง จะทำอะไร ให้คิดหน้าคิดหลัง หรือบางทีอาจจะใช้อีกสำนวนหนึ่งว่ายับยั้งชั่งใจ ก่อนจะทำอะไรถ้าเราคิดหน้าคิดหลัง ก่อนจะทำอะไรถ้าเรายับยั้งชั่งใจ ก่อนจะทำอะไรถ้าเราไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ต้องมานั่งน้ำตาตกไหม ก็ไม่ต้อง นี่แค่เอาไปข้อเดียวนะ ยังดีขนาดนี้ แล้วนี้พวกเรามาอยู่ที่นี่ตั้ง3 วัน คิดว่าจะดีขนาดไหน ถ้าดีน้อยกว่านี้แล้วก็ ยึดวุฒิบัตรนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอมอบ นิทานพุทธปรัชญาเรื่องนี้เอาไว้ เป็นปัจฉิมโอวาท ขอให้พวกเรานำไปพิจารณา ประพฤติปฏิบัติให้ชีวิตมีความร่มเย็นและเป็นสุข โดยทั่วกันเทอญ